ทุกคนเนาะ ตกแต่งแบบว่าหินมีปลาซ่อนพร้อมทุกคนข้าพเจ้าเฮอบ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้โอ้ย บ่เคยเห็นทุกคนเนาะ นี่อันนี้บ่แม่นประตูนรกเด้อทุกคนเด้อคือประตูสวรรค์ กับสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยเราสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ว่าที่อยู่กับเจ้าช่องน้ำมนต์ channel เนาะ โอ้โหทุกคน เนาะทุกคนอันนี้คือชั้นใต้ดินของห้างห้างหนึ่งเนาะทุกคนถือว่าสุดยอดเลยเนาะอยู่ข้างล่างของถนนเพลินจิตเนาะทุกคน เพิ่นเฮ็ดได้จังไดทุกคนเนาะเพิ่น อ่าเพิ่นเอาดินไปใส่เนาะทุกคนแบบว่านั้นเนาะ นี่คืออันมองนั่งอยู่ชั้นใต้ดินเนาะทุกคนเนาะชั้นใต้ดินเนาะโอ้โห นี่ทุกคนมีต้นไม้แบบว่านั่งร่มรื่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสร้างด้วยไม้นี่ก็ได้ ถือว่าสุดยอดเลยนะ ดีบ่อ้าย ดีขนาดเนาะนี่ขยะบ่มีเลยทุกคนเนาะ ขยะบ่มีเลยโอ้โห สุดยอดเลยเนาะทุกคนโอ้โหเนาะ พา พาเมียพาแฟนมานั่งกินข้าวเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศราบรื่นเงียบสงบเนาะทุกคน นี่ก็คือห้องน้ำเนาะทุกคนห้องน้ำไปทางนี้ห้องน้ำอันนี้เป็นยังสร้างยังบ่เสร็จเนาะทุกคนเนาะสร้างยังบ่เสร็จ สร้างยังบ่เสร็จเลยก็ได้เนาะทุกคนเลยว่าโอ้ เบิกสีทุกคนสีเนาะ สีแบบว่า สวยงามมากทุกคนเอ้ย โอ้โห
ไอ้ต้นมันตายอยู่ตลอดเลยอ่าน
เพิ่มสีสันให้ชีวิตเนาะทุกคนเนาะแบบว่า
จะเป็นสิ่งแปลกใหม่และแปลกตาที่
แบบว่าสี โอ้โหเบิ่ง
ชาวแรงงาน ว่าที่ที่ใด มีโอกาสดีๆ และเห็นจุด ลึกๆมุมลึกๆของเมืองไทย กับสิ่งที่แรงงานลาว ที่ทางออกเชื่อมต่อไป บี ที เอส พี่น้อง
โอ้โหทุกคนเนาะ นี่คือทางเชื่อมต่อออกจาก บี ที เอส ไป บี ที เอส เนาะทุกคน โอ้โห สุดๆเลย เนาะหน้าย่างมือเนาะ แบบคนทางนี่ นี่คืออยู่ ถนนเพลินจิตเนาะทุกคนเนาะโอ้โหเพิ่งเอาทุกคน สุดยอดเนาะทุกคนถนนเส้นนี้เนาะทุกคนเห็นบ่ทุกคนสะอาดสะอาดขนาดเนาะขยะบ่มีอะไรแค่คนบาทเบิ่งคนเบิ่งเฮาเนาะ อันนี้ก็คือสกายวอล์กเนาะทุกคนสกายวอล์ก ซิดลมเนาะสกายวอล์กเพลินจิตเนาะทุกคนที่ให้คนย่างเชื่อมต่อห่างต่อห่างเนาะ ข้าพเจ้าก็เป็นครั้งที่สองมามามาสกายวอล์กแห่งนี้เนาะ นี่มุมใดก็แบบว่า มุมใดก็เจริญหูเจริญตามันเนาะทุกคนเนาะแบบว่าบ่มีมุมที่ว่า อ่าที่แบบว่ายังด้อยพัฒนาเนาะแต่ว่ามุมใดก็คือว่ามุมที่พัฒนาเสร็จเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ นี่แหละเนาะคืออันเมืองไทยเนาะ เมืองที่มีผู้คนมีระเบียบวินัยเนาะเมืองที่คนที่อ่อมน้อมถ่อมตนเนาะเมืองที่คนที่มักซอยเหลือคนอื่นเนาะทุกคนเนาะ เมืองที่อ่าผู้คนมัก support เนาะบ่ว่าแต่ อ่าพี่น้องไทยหรือว่า บ่ว่าแต่พี่น้องลาวหรือว่าต่างชาติอื่นๆเนาะคนไทยก็พร้อม support อยู่ตลอดเวลาเนาะทุกคนพร้อมสนับสนุนเนาะบ่ บ่อิจฉาบ่อคติกับผู้ใดเนาะทุกคนนี่แหละนี่ นี่แหละคือเมืองของเพิ่นเนาะทุกคนถนนนี่ก็สะอาดคืออ่าจิตใจของเพิ่นเนาะตามความคิดของข้าพเจ้าเนาะแต่ว่าคนอื่นบ่ฮู้เนาะแต่ความคิดของข้าพเจ้านี่ก็นี่แหละ สิ่งที่อ่าจิตใจเพิ่นสะอาดก็บ่งบอก ออกมาก็คือให้ถนนสะอาดเนาะทุกคนเนาะนี่ เนาะทุกคน นี่
อาพิษพอ
นี่ทุกคนขนาดฟ้าปิดท่อเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นยัง ซักซื่อภาษาไทยใส่เนาะภาษาอังกฤษเนาะทุกคน เพลินจิตเนาะทุกคนภาษาอังกฤษกับเพลินจิตเนาะทุกคนนี่คือฟ้าท่อเนาะคือฟ้าปิดบ่อน้ำเนาะหรือว่า อ่าคลองน้ำอยู่ข้างล่างเนาะทุกคนอันนี้คือฟ้าปิดเด้อทุกคนเด้อเนาะ บ้านย่างเนาะทุกคนอัน เอฟ ซี ข้าพเจ้าแนะนำมาแล้วเนาะบอกมาแล้วอ่ะโอ้โห นี่เนาะทุกคน อันนี้สีนี่ทุกคนเนาะเปลี่ยนสีเนาะทุกคนเนาะฟ้าปิดท่อเบิ่งเอาทุกคนสุดยอดเลยนี่เนาะอันนี้ก็ ข้าพเจ้าอยู่อยากเห็นอยากให้เห็นแบบว่า อยู่ตรงสถานีชิดลมเนาะมีดินเปล่าว่างอยู่อันหนึ่งทุกคนเนาะ นี่ โอ้โห ทุกคน สวยงามเนาะ
บ่ธรรมดาเสมอพี่น้องเลย
นี่มุมนี้ทุกคนให้เบิ่งเนาะมุมนี้ สุดยอดเลย อยู่สกายวอล์กก็มีร้านขนมปังหรือว่า ร้านน้ำบริการเนาะทุกคนเนาะคนย่างเมื่อยตามมันสกายวอล์กอะ ขนมปังหรือว่าอะไรก็ได้เนาะทุกคนเนาะ นี่คือสกายวอล์กหรือว่าทางย่างเนาะทุกคนเนาะทางย่าง
ขนาดฝรั่งนะพี่น้องเลยมันมาเป็นยังไงถ่ายรูปเนี่ย
นี่
ถ่าย
นี่พี่ให้พี่น้องมาเบิ่งมุมนี้เนาะทุกคนห่าง ห่าง อ่าเกสรอมรินทร์เนาะทุกคนนี่ แต่ว่าฟุตบาทเพิ่นก็ยังสร้างบ่แล้วเนาะทุกคนแต่เพิ่นกำลังสร้างอยู่ทุกคนเนาะสุดยอดเลย โอ้โห เนาะ โอ้โหทุกคน
เห็นว่าเป็นจะมีการย่างไปในทางใดนะพี่น้อง
ศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่า คน เนาะ อันนี้คือทางเข้าเนาะทุกคน เกสรอมรินทร์ศาล พระอินทร์เนาะทุกคนศาลพระอินทร์ก็ไปทางนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยเนาะทุกคนนี่อันนี้คือบันไดลงเนาะทุกคนสวยงามขนาดเลย โอ้ งามบ่ทุกคน โหเนาะ ข้างในห้างตกแต่งมีต้นไม้มีต้นดอกไม้เรียบร้อยงามขนาด สุดยอดสุดยอดเลย โหทุกคนเนาะข้างในเลยสุดยอดเลย โอ้ ใหญ่จริงๆ สะอาดใหญ่จริงๆ นี่คืออันนักท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์ อ่า ขนาดวันศุกร์เนาะบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังหลายขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้คือความมีระเบียบวินัยทุกคนยืนเรียงแถวเนาะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย นี่คือความมีระเบียบวินัยทุกคนเนาะความมีระเบียบวินัยของพี่น้องไทยเนาะ โอ้สุดยอดเลยทุกคน ถือว่าสุดๆเลยเนาะยืนเรียงแถวทุกคนเรียงแถวกัน เรียงแถวกันดีดีเห็นไหม เราบ่มีแย่งคิวกันนะทุกคน บ่มีแย่งคิวกันอีก เรียงแถวอย่างดีเลย นี่อีกมุมหนึ่งเนาะข้าพเจ้าจะให้เบิ่งเนาะนี่แหละคือประเทศที่มีระเบียบวินัยเนาะผู้คนแบบว่าอ่อมน้อมถ่อมตนคือข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วเนาะข้าพเจ้าบ่ได้อวยข้าพเจ้าบ่ได้ย่องเนาะแต่ข้าพเจ้าเว้าความจริงเนาะ บ้านเพิ่นแบบว่าพัฒนาทางจิตใจเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เนาะเพิ่น ยืนรอรอรถรอรถไฟฟ้าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นยืนเรียงแถวกันอย่างดีเลยเนาะ ยืน เป็นแถวเป็นแถวเห็นบ่ทุกคนเนาะ นี่คือความมีระเบียบวินัย เนาะทุกคนทุกคนอ่าทุกคนมีสามัญสำนึกเนาะมีแต่ความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะทุกคน
In addition, a fine of not exceeding twenty times the maximum fare will be imposed.